มันดิ้นในขี่มอเตอร์ไซค์
มาจ้าทุกคนมากินข้าวกับอัน
มันไม่เอาถุงไป
ยายอ่ำพาเพิ่นพาป่วง Channel เด้อค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศกะ นี่ละอันนี้ก็น้องสาวอันสาวสุดา โอ้ สาวยังเกาะ
สุดาพากินพาเลาะ
สาวสุดาพากินพระเราะอันนี้ก็อัน ช่องไออัน
อันสองจะ
ไพ่จิตบุตรโยธีอันนั้นกันเสื้อแดงนะกาสาวอันผู้ไทย
ไทยพาเที่ยวพะเลาะจ้า
สาวผู้ไทยพาเที่ยวพระเราะค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็อัน ศูนย์ร่วมอัน Youtuber ค่ะ แก๊ง Youtuber ค่ะ อันนี้ก็อัน คุณแม่จันอันไอ อันดาราประจำช่องแม่ยายอ้ำค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ตัวตึงค่ะ ตัวตึง ตัวตึงช่องยายอ้ำนะคะ เป็นจังไดแซ่บปะจ้า
แซ่บจ้า
ครับอยู่ครับ อืม
อันแซ่บหรือหิวค่ะ
หิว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 
เออ บอกความจริงได้ไหม
อืมหิว
บ่ต้องเอาใจดอกจ้า อันซิมมันป้นกระปูให้พี่น้อง อันเบิ้งนะพี่น้องค่ะป้นอีปูค่ะพี่น้องค่ะ มีทั้งย่าง เนี่ย เอาคำคือบ่เอาคำใหญ่ๆเนี่ยค่ะ
เอาสำนีละอันพี่น้องเพิ่นบอกให้เบิดแล้ว
อุ้ยแซ่บพี่น้องแซ่บปูนานี่มันมันเนาะพี่น้องปนโอ้ยแซ่บขนาดพี่น้องเนี่ย
คลิปใดกะ
นะ
อืม
นะแจ็ค
แม่ยายจันคุยครับยายๆมึงดู อันนี้ดาราประจำช่องแม่ยำค่ะพี่น้องค่ะ
เอาไม่
ตัวตรึงตัวตรึง
เอาน้ำซอสน้ำมันไม่ให้
ข้าเจ้าว่าบ่แม่นแซ่บเด้อพี่น้อง คือมันหิวจัดๆเลยพี่น้อง กินหยังก็แซ่บ
หลายแซ่บหลาย
อืม
นี่ย้ายนี่ของแซ่บ
พี่น้องเอ้ยเห็นบ่ในอัน อาหารบ้านเฮา
อืมก็ไปเฮียจะเข้าบ้านนั้นเหรอ
อาหารบ้านเฮาพี่น้องเนี่ย
เฮียมันเฮีย
อ๋อมาจำยังไม่ดอง
เนี่ย
ดองปู
มันคืออะไรเนี่ย
อันนั้น
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยกินมาก่อน คงจะแพงสินะ
อันนี้ปูอลาสก้า
ปูอลัดกาพี่น้องเพิ่นว่า ไหนเบิ่งดูปูอลัดกา โอ้นี่ละของมันแซ่บพี่น้องนี่ คือฮอดสมัยตอนสามสิบปีที่แล้วเนาะ
มัน
อืมสุดยอดดี
ต้องถามหาแล้วจ้า
มันแสดงว่าบ่งบอกอายุได้ไง
อืม บ่เป็นหยังขนาดเด็กน้อยค่ะพี่น้อง อายุมันเพียงเอออายุมันเพียงตัวเลข
สามสิบปีบ่ได้หน่อยเลย
แสดงว่าเท่าแล้ว
แสดงว่าเท่า
อันอันเจ้าของซ่องกับประมาณยุคแปดศูนย์เนี่ยแหละพี่น้องค่ะ
มีที่เราไปหาเป็กมั้ง
เห็นบ่พี่น้องบรรยากาศ มีความสุขเถอะเด้ค่ะ ผู้เฒ่ามันมีความสุขลูกหลานมันมาตุ่มมาโฮมค่ะพี่น้องกับบรรยากาศบ้านๆวิถี อันชาวบ้านวิถีชาวนาชาวไร่ชาวสวนนี่แหละพี่น้อง นี่ก็อยู่กลางนี่บ่มา อยู่กลางทงเลยค่ะเนี่ย ทงหน้า บรรยากาศรอบๆพี่น้องค่ะ เนี่ย ทงไร่ทงหน้า เกี่ยวข้าวแล้วก็ได้มีเวลามาตุ่มมาโฮมกันค่ะพี่น้อง
ไม่จอดคือให้โยประมาณแต่เช้า
เนี่ย อันนี้กา อันนี้กาขายนะคะพี่น้อง
ของเก่านะ
เนี่ยขายค่ะพี่น้อง ผู้ใดสิมาประมูลกับฟ้ามาประมูลนะคะเนี่ย ทุกอย่างในนี้ขายหมดค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวไอ้ดีสิบฮอดเทีย
เริ่มต้นตั้งแต่ห้าบาทห้าบาท ขายเบิดค่ะพี่น้องขายขายก้นกินข้าวพี่น้อง เอาละเว้าหลายอย่าให้ห่างค่ะ ขอกล่าวเข้ามาสำบายดีสุผู้สุคนนะคะ พี่น้อง
อย่าเฝ้ามา
อืม
ก่อน
ให้พี่น้องอันมีความสุขสมหวังเด้อใกล้สิฮอดปีใหม่ก็ให้ซุมเจ้าอันสุขภาพแข็งแรง เฮ็ดหยังก็ให้มีแต่แต่ความเจริญรุ่งเรืองสุขสมหวังเด้ออันม่านอีกผู้หนึงล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อันนั้นก็ตาเทค่ะ พระเอกเจ้าของซ่องตัวตึงคือกันค่ะ คู่หูดูโอ คู่กับแม่ยายจัน ยายจันตาเท เนี่ย ดาราอันไอตัวตึงช่องยายอ้ำพาเพลินพาป่วง Channel บ่ไรอย่าให้นางพี่น้องเขาเจ้าสิกินเบิดปะ ส่งสิเป็นส่งหิวไรกินบ่ปากบ่ติงพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่
ยังนะบอก
ซื้อหัวอาหาร หกกล่อง
ไปไปไปกินไปกิน
หัวอาหารมากกะแห่แล้วตำเลย
ไปไปไปนั่งไปนั่งไปนั่ง ไปนั่งกับผู้สาวพอละ
ถ้าเราไปใส่ตุ้ม มาอ้วน ใส่ตุ้มกุ้ง
ประมูลค่ะประมูล
โอ้ยประมูล
เริ่มต้นที่หนึ่งบาทค่ะ
กินกับหยังมัน
เอารถมาแก้วรถพี่น้อง
อืม
เอาล่ะพี่น้องค่ะ สุขีมันเสมอมันค่ะแกเด้อพี่น้องเด้อใหญ่มาจังมาพอกันเด้อพี่น้อง
อ้วน
อ่ะขอให้สุมเจ้ามีความสุขความเจริญเด้อสุขภาพแข็งแรง คิดหยังไก่สมผู้มาตรปรารถนาเด้อพี่น้องเอ็ดหยังไก่ให้ขึ้นให้เกิน
ไม่หยัง
สิขอกล่าวคำว่าสำบายดี ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง ยายอ้ำพาเพลินพาป่วงด้วยนะคะสำบายดีค่ะพี่น้องค่ะ
ข้าวระบอก